ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้ ก็จะมา รีวิวนะครับมา test เสียงนะครับ ดอก sub นะครับ8นิ้วนะครับ คู่หนึ่งนะครับ ตู้ sub เป็นตู้เปิดนะครับของอูดบูดเบสนะครับ ก็ มาลองฟังครับผม วันนี้มา test นอกสถานที่นะครับ เดี๋ยวพามาดูตู้นะครับ ตู้เสียงกลางก็ เป็นตู้เดิมนะครับผม อันนี้เป็นดอก เฟดปลั๊กนะครับ8นิ้วนะครับเฟดปลั๊ก โครงหล่อนะครับ แบรนด์ฟอร์ซ่านะครับตัวนี้ แหลมก็โบเวฟตัวเดิมนะครับ ใส่ ยางแล้วนะครับใส่ยางรองพื้นนะครับ ใส่ยางรองตู้นะครับผม ก็จะดูดีขึ้นหน่อยนะครับ เดี๋ยวพามาดูตู้ซับ8นิ้วนะครับ อยู่ท้ายเก๋งนะครับ นี่ครับ ตู้ซับ8นิ้วนะครับผม ที่ผมใช้เปิดนะครับ ไม่ได้ใช้ ดอก10นิ้วหรือว่าดอก12นิ้วนะครับ เป็น8นิ้วนะครับผม พอดีมือนะครับ เป็น8นิ้วDM นะครับผม ดอกซับ8นิ้ว DM ประมาณพอดีมือนะครับผม ไม่ใหญ่มากนะครับ8นิ้วจริงๆนะครับอันนี้ ตู้ซับเป็นตู้ของ อูดบูดเบสครับเพจ Facebook ของอูดบูดเบสนะครับลอง search หาดูนะครับ ผมสั่งมาตู้ก็ประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับประมาณ 1,400 1,500นะครับรวมส่ง ก็ไป สั่งซื้อกันได้นะครับ กับเพจอูดบูดเบสนะครับตัวนี้นะครับ ก็ตอนแรกผม ลองวางเอาหน้าดอก หันไปข้างหน้ารถแล้วนะครับเสียงมันไม่ออกนะครับ ก็เลยได้เอาหน้าดอกหันมาด้านท้ายรถนะครับ เพื่อให้มันสะท้อนไปข้างหน้ารถนะครับ ให้เสียงเบสมันออกข้างหน้ารถนะครับ อันนี้ดอกซับ8นิ้วครับ มาลองฟังเสียงกันครับผม ลองฟังเสียงกันดู แบตเตอรี่ก็แบตเดิมครับไดเดิม ยังไม่ได้ทำนะครับระบบไฟ ก็จะตกหน่อยไม่ได้สตาร์ทรถนะครับอันนี้ เปิดผ่านบลูทูธนะครับ มาเริ่มใหม่นะครับ อ่า
จากนั้นอักขี้กินเกียดแก่นแน่นอังในหัวอกบ่ยอมตกเป็นล่องแก่ประทุมมาหน่อย ค่อยขัดขวางบ่ยอมแพ้วางแผนการจีสับเปลี่ยนเอาหมาดำเส้นลมหน่อยหาเรื่องแต่งอุบาย
อันนี้ไม่ได้เปิดดังมากนะครับผม
ลมพัดพัดตองลัดตามคลองผู้ลานผู้รีดังมา วี
เบสก็
น้องรอพี่ที่ภูยอดรวยสาวสีเมืองใหม่
นุ่มนะครับเบสนุ่ม เบสนุ่มใช้ได้เลยนะครับผม แล้วจะถอยไปเรื่อยๆนะครับ
น้ำตาไหล ลงแก้มย้วยย้วยวอนปู่นาคดำดนช่วยให้อายอู
ลองฟังระยะไกลนะครับผม
หั วใจ คืนมา
เปิดประมาณ 50-60% ครับเปิดยังไม่ดังมากนะครับผม
หอยกอดผู้ยอดรวย ฝากตอนพี่น้องเมืองขอนแก่นในมือนี้กันแล้วกันค่ะ
ขอบคุณทีมงาน
ใส่เนาะทีมงานโคบีอยู่ใส่เนาะ มาเด้อ เฮ้ เสียงกาเบาเบาวอนใจหำหอนปวดร้าวใน
ลองใส่หูฟังฟังดูนะครับผมเสียงเบสนุ่มๆนะครับ
สวงพระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวง
นุ่มๆแน่นๆนะครับ
น้องเป็นห่วง
แนะนำหูฟังแบบมีจุกยางครับอันนี้จะได้ยินเสียงเบสนะครับ
เคยสัญญา พี่จ๋าสัญญาเมื่อปีกลาย นัดไว้แล้วทำไมไม่
ถอยไปเรื่อยๆนะครับ
มา ได้ยินเสียงวิหกนกกา รำเพลอหาเหมือนว่าจะ สั่งคำ มองดูฟ้าดูเขาหน่วยใหญ่นอกมานั่งให้หวนพ่อขนึงนั้นหนึ่งไม่ปาพนาวันไอ้บ่หันไว้ใจขึ้นคงลงหินคอยก่อนหน่อยก่อนใหญ่ยังหาสงไอเนมได้กับบ่เห็น เหงื่อกระเซ็นไหลเต็มตายาทั้งน้ำตาไหลอาบรินลง
เดี๋ยวไปลองฟังข้ามฝั่งดูครับ
อีกกอดแด้คอยกอดเธอ
ไปฝั่งปลายางนะครับผม
จงอกแข็งนวลอนงเดินดูดงตรง
ข้ามทางไป ไปฝั่งปลายางนะครับ
ไกล กราบไหว้องค์หลวงพ่อ ให้ท่านช่วยความรักเรายืนยาว
เดี๋ยวรอก่อนครับ รถครับ รถเยอะนะครับตอนนี้
อุกใจเด้ความหักมาลงทางย้อนผู้มาเห็นมารัก ไอ้บ่จำเลยบ่สัญญา นัดน้องมาครบรอบ1 ปี
ข้ามฝั่งปลายางมาครับข้ามถนนมาครับ
อายเอ๋ยสร้างมามิดซีลีสายลมวีวีน้องนี้ยังเฝ้ารอคอย พ่ออย่าปล่อยอย่าเอินหงเอินหาว่าจ๋าบ่แน่นปานแฟนแฟนผูหรือไปอยู่สาวอื่นทั้งไกลทุกหัวใจหลายเด้ทั้งนอง
อันนี้ก็ข้ามถนนมานะครับ
ไว้หอยวันละลาไว้ไว้คอยละแมงแมงนี้ออกลมตอมหัวใจ อยู่ในน้องดงเสียงสงลักตำดงตำป่ ตามดอนข้ามภูเขาละพามแก้มปลาไหลขึ้นมาแน่ทอนมากอดห้องแก้มอ่อนๆมากอดห้องแก้มอ่อนๆให้คนอ่อน
เสียงกลางก็ใสชัดโอเคเลยนะครับผม อันนี้ยังเปิดไม่แรงมากนะครับ เพราะว่าแบต
ตอนผู้ดัง
เหลือ11กว่าโวลต์นะครับผม
ตอนผู้ดัง
เดี๋ยวสตาร์ทรถไม่ติดนะครับ
บ้านไอ้เน่านังเสียงเอิดสร้างกันน้ำลมเยินเยอะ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 ก็เยินเยอะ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 ได้ยิน
เข้ามาป่ายางแล้วนะครับผม
น้องมารอพี่ชายคนเก่าฮักสองเฮาอย่าให้เพมางให้ขึ้นมาทางสีเมืองเด้อสีเมือง เด้อ ขอบคุณครูบี้ขอบคุณพี่ตูนแอนอรดีแบนด้วยนะคะ
สาร รถแห่เต้ยเสนอ
กลาง8นิ้วนะครับผม ดอกซับก็8นิ้วนะครับ
ได้รับจดหมายอยากจากไอ้ละฟังให้ถึงสาวฝากมาเข้ามาหางยาวก็จะไม่ได้แค่ใส่สาวลาวแต่เจ้าละผู้บ่าวฟังไทย งานบ่ายพระอาพระไอพระเดินเสนอสาวลาวใจจากเวลาไหลกินหอด
แล้วเข้าไปฟังใกล้ๆนะครับ
เสียงกินหอดสาวไทยอย่าเด็กอย่าใจไอ้สิลืมสาวลา ลมลอยลอยใจลอย บ่าวเบิ่งลำโพงคนพงอะไรลงยาวๆอยากคือผู้บ่าวอยากคือหัวใจผู้บ่าวบอกสาวเราแล้วแยกสาว เขามีใจสองเขามีเงินดอกสองเราบ่าวไทยลำโพง เขามีเขาไม่สิกันใจสองเขามีเขาไม่สิกันใจ สอง ขอเสียงคนมาทันเมาด้วยจ้า ลมวอยวอยใจลอยกินหอดผู้บ่าวเบิ่งลำโพงคนพงอะไรลงยาวๆอยากคือหัวใจผู้บ่าวอยากคือหัวใจผู้บ่าวบอกสาวเราแยกสาว ไทย ดาวดาว อายบ่มีใจสองเขามีงานดอกสาวลาวบ่าวไทยลำโพงสิมาของใจกันจะได้ละเพลงเล่ากับไทยบ่มีก็ไม่สิกันใจสองเฮาบ่มีก็ไม่สิกันใจ สอง เฮา
ฝากลงส่งต่ออีกหนึ่งเพลงหนุ่มครับ บ่าวเอกรัตนบุรี มาไกล
น้ำมูลไหลหลังสองภาคฝั่งอุบลวาริน แววเสียงแคนเสียงพินซึ้งใจเอ้ยบ่ลืมลง เข้าพรรษาปีกาย ยังได้เคียงคู่อนง แห่เทียนเป็นขบวนร้องส่งสองเรายังคงรักกันชื่นบานแต่ในงาน ปีนี้ไม่มีน้องเจ้า เพียงมาคอยเหมือนเก่าแม้แต่เงาน้องก็ไม่มี นี่หรือใจคน สาวอุบลที่ว่าใจดี จากกันก็เพียงหนึ่งปีแต่มาบัดนี้น้องลืมสัญญามองดูฟ้าเห็นแต่เมฆาบังอายแทบจังบ่อยู่สวยสู่ต่างบ้านสมาตกหลอกกัน วันที่อายตั้งต่อมาดนบัดว่าวนมาถึงสร้างบ่มาโนเจ้า เสียงแคนเป่าเขาแห่เทียนเขาพรรษา แววดังมาเหมือนเสียงสั่งจากสาวอุบล เหมือนบอกว่าเขาลืมเราแล้วลืมแล้วสัญญาคนจน ปีนี้ตัวพี่มองมนสาวเมืองอุบลน้องไม่กลับมา ตาเมื่อมองน้ำมูลไหลหลัง ไหลไปวังวัง ไม่กลับหลังคืนมา น้องก็คงเหมือนกัน ใจเจ้านั้นดังสายธารา
อันนี้ผมใช้ iPhone 5 อัดนะครับผม
รักเรา วันเข้าพรรษา
ไม่มีการตัดต่อแต่อย่างใดนะครับผม
เดี๋ยวนี้มาเป็นอดีตแล้วเอ่ย
ใช้โทรศัพท์มือถือ
ใจคนเอ่ยผู้สาวเมืองบัวบานบ้านพี่น้องใส่เสื้อเจ้าคือบอกอึดพอคำเว้าต่อกัน
iPhone 5 นะครับอัด เสียงที่ได้ก็คือ ตามกล้องเลยครับตามโทรศัพท์เลยครับ
จากมือนั้นจนมาหอดมือนี้พี่บ่เปลี่ยนแปลงไป
ไม่รู้ว่าเสียงเบสต่ำ โทรศัพท์จะอัดได้ไหมนะครับ
บัดหัวใจของนาง สร้างมาโอ้ยลืมอาย
เบสนุ่มๆแน่นๆนะครับผม
เอาขอเสียงกระเทยขอนแก่นดังๆได้เลย
8 นิ้วนะครับผมอันนี้
ว่าแต่ไปเรียนใหม่เพื่อละตัว
ยังเปิดยังไม่ดังมากนะครับอันนี้
ขอเสียงคนอยากป๋าผัวนะจ้า คนนี้หาเอาไม่แล้วผัวน่ะนะ สิป๋าแล้วพระเดชนี้ไปมีคนใหม่แล้วเจ้านาเวทีนี่นะ ขอเสียงคนหน้าตาดีได้แล้ว คนอีหยังมาเป็นตะสังกะดอรูปบ่หล่อแต่ว่าพี่เราใจป๋าผัวสะบอแล้วมาอยู่กับอายผัวบ่เราใจป๋าสะบอป๋าสะบอ ย้ำยิ้มอันนั้นตีงึกงึกเห็นแล้วคึกคึกไปฮอดตีหาตั้งแต่กี่เจ้าไปอยู่ไสมาขั้นแม่นพ่อพบหน้าแล้วเสร็จหนูแท้ๆคำเอาคำจำหวานหูหวานปากบ่มีแนวยากต้องอยากได้อีหยังก็ใจกันขึ้นก็มีแต่แนวหน้าฟังน้องละอุกละอังหัวใจแท น้อง พวกขาจะมาบ่เป็นจังซี่หูใจสตรีหูใจพันรยา บัดผู้อื่นเขามาเอาใจแท้ละขึ้นไปขึ้นมาป่าผัวสบอ
โอเคนะครับผมคลิปนี้
ป่าสบอป่าสบอ
ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับคลิปนี้
ป่าโลดเพคะ ป่าโลด
เจอกันคลิปหน้าครับผม
หาเอาไหม หาเอาไหมเพคะจัก 10 คนมันสิเป็นหยังบ่เดี๋ยวนี้
สำหรับคลิปนี้ขอคำว่าสวัสดีครับ
น้อยพอซะนี่ เอาให้มันครบปี เอา20คนไปเลย โอเค